อยู่ในรายการ Beam Channel นะครับวันนี้ก็จะมาขยายบ้านเรานะครับ บ้านเรามันก็เล็กนะครับ อยู่ใน EP 3 แล้วนะครับ ก็จะเล่นกันเลยนะครับ ก็เสียงเกมมันดังไว้นิดนึงขออภัยนะครับ ขออภัยเลยทีเดียวเชียวนะ ใครปรับเสียงเกมเป็นก็ช่วยบอกเลยครับ ผมปรับไม่เป็น ก็จะมาขยายบ้านกันนะครับ แล้วก็จะอันไปจะหมดเดี๋ยวนะ ก็เนี่ย EP 3มาขยายบ้านดูบ้านดิ แม่งโคตรเล็กเลย รอก่อนครับ รอก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปปรับเสียงปรับไง ไม่ต้องครับ ก็วันนี้จะมา เป็นไงเสียง วันนี้ก็จะมานู่นนะครับ มาขยายบ้าน เป็นเสียงไหน ก็จะมาขยายบ้านกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เสียงดังไปหน่อยนะ ปรับก่อน ก็จะปรับไม่เป็นไอ้บ้าเอ๊ะ ก็มาเลย มาขยายบ้าน ไปตัด ลืมไป เก็บเลยครับ อันนี้ ก็จะเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะมาตัดไม้กันนะ เฮ้ย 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 ปฏิโถ โถ ถังกะละมังซักผ้า ก็เริ่มหมดเลย เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ขวาน เออ ขวาน ลืมไปได้ไงวะ ไอ้บ้าเอ้ย โธ่ จะไปตัดไม้กันครับ ไม้เบิร์ดเยอะแถวๆนี้ นะก็จะมาตัดไม้กัน เร็วปันเดอะแฟตเลยเฮ้ย ดูมันขุดดิ ไม่ใช่ขุดดิ ตัดดิ เอาตัดดิ ทำไมเข้าไม่ได้วะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่วยกันติดตามด้วยนะครับไม่ช่องผมไม่ค่อยมีใครดูเลย ก็มีคนติดตาม3คน ก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ EP 3 แล้ววันนี้ ก็จะมาขยายบ้าน หรือว่า มาทำคอกวัววะ part 4เอาทำคอกวัวไหม ก็แจ๋วว่าแจ๋ว ทำคอกวัวนะพวกนี้ จะไปค่อยล่อวัวมา พอเลิกถ่ายอย่าค่อยไปเอาวัวมา ไม่เอาไม้เบิร์ด ก็จะตัดไม้ อกนะครับ ตัดไปเลย แล้วก็ชอบอยู่นะไม้เบิร์ดนะเนี่ย แต่ไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่ ตัดครับ ตัดไปเรื่อยตัด ไม่เจอวัวแล้วค่ะ แล้วค่อยย่อมา พรุ่งนี้แล้วกัน ตบออกครับ ทุบออกแม่งให้หมดเลย แกะ ทุบมันเลย ทุบมันเลยนะครับผมแกะไม่รู้ทำเหี้ยอะไร เก็บไว้ นะครับ จะทุบตรงนี้ออกนะครับ นะครับตัดแม่งเลย ขอโทษนะครับที่ ช่องผมมีคำหยาบก็ขออภัยกันด้วย sorry sorry เลยทีเดียว sorry กันเลยนะครับ ก็ต้อง sorry I'm sorry ช่องผมมันมี คำหยาบ ก็ เดี๋ยวผมก็ค่อยลดคำหยาบนะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าผมหน้ายังไง หน้าก็เหมือนคนแหละ ไม่ใช่เหมือนผีนะ ที่ถูถูทั้งกระมังซักผ้า มาทำบ้านกันเลย ขยายบ้านครับ ติดนิสัย นี่วางแบบนี้ครับ วางครับ วาง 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 วางครับ วาง วาง แล้วก็วางชั้นหนึ่ง วางอีกครับ นี่ โดด ครับถึงตรงนี้เลยพอก่อนนะครับ ขี้เกียจไป เฮ้ย เสียงเบาทุกรอบเลย แต่ไอ้เสียงดังๆเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ได้ยินนะครับ ตัดก่อน มันต้องพูดดังๆไงท่านผู้ชมไม่ได้ยิน ตัดไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยลงไปเก็บ ไอชิบหายเอ้ย ก็จะมาสร้างบ้านต่อครับ แล้วเราเงียบทำไมอะ Sorry กันด้วยที่เงียบนะครับ ไม่รู้ทำไมเราก็งงกัน คนก็งง สงสัยตั้งสมาธิละมั้ง อ่ะ มา แล้วก็ขอโทษประทานโทษด้วยที่เงียบไป มาต่อกันเลยนะครับ อ้าว ก็จะได้เป็นอย่างนี้มานะครับ บอกแล้ว ผมมันจะเป็นแบบนี้ ซอมบี้ อุ้ยตกตูปิดตูครับ ปิดตู อะไรของ ตบครับ ตบ ตบเพลิน สายแดนนะครับ มันสายแดนมาใหม่แล้วว่ะ ก็ขยับบ้านแล้วนะครับ เตียงครับ ทุบ ทุบ ทุบนี้ออก ครับ ตัดครับ เก็บเลย จะสร้างบ้านตอนนี้ ขาดไม้ เขียนไม้วะ มีไหม มี มีก็มาครับ รอทำอะไรอยู่ ก็เลยครับ มา ก็จะเอาตรงนี้ครับ อะไรไอ้สอง นี่ อ้าว วางผิดครับ วางผิด ต้อง sorry ด้วยเหรอ เอ้ย แล้วก็ EP เนี้ยก็จะจบละ EP 3 สร้างไงวะ นอนก่อน ค่อยตัดไม้ นอนก่อนครับ ค่อยตัดไม้ นอนก่อนนะครับ ค่อยตัดไม้ แล้วตัดไม้แล้วก็มาทำนู่น ไปเลย เราจะไปตัดไม้ทำลายป่ากันนะครับ ไม่เอา ไม่ นี่ ทุบ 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 โอเค ไม้โอ๊กอันไม่ใช่เอาไม้ด้วย โอเค เป็นไงครับ ทั้งหมด เราไปนู่นกันก่อนนะครับ กลับบ้านก่อน เราก็ต้องกลับบ้านไปคราฟของครับ กลับอย่างไวครับ กลับอย่างไว ก็นี่ ได้ 10 อันนะครับ ไม่รู้จะพอไหมนะ เหลือๆเลย ไม่รู้เหลือหรือว่าพอ ไม่รู้เหลือหรือว่าพอนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ครบครับ ครบ ครบพอดีเลย ว้า เฟี้ยวว่ะ เฟี้ยว ผักทอดครับ ตรงนี้เราจะไม่วางก่อนนะครับ อ่ะ ก็นานละ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก็แล้วครับ